รีวิว สกูปปี้ไอนะครับผมปีห้าสี่นะครับ ตัวนี้ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ป้ายทะเบียนมีนะครับ อันนี้ป้ายทะเบียนครับ ครับ สภาพก็สวยเลยนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนินะครับ ก็จะมีรอยเนี่ยครับรอยถลอก นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ กับกระเป๋าแตกนะครับ นิดหน่อยครับผม กับตรงนี้ครับ ตามตามการใช้งานเลยนะครับ อันนี้กระจกผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใหม่ๆเลย นะครับผม สวยๆนะครับคันนี้ สภาพดีมากครับ รถรถนี้สวยทุกคันนะครับ นี่ครับ รอยถลอกนิดนึงนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ไม่มโนเลยครับ ครับดูได้เลย เครื่องจบนะครับผม นิ่มๆเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับตำหนินะครับ มาดูใต้เบาะกันนะครับ ครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับผม เหมือนเคยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับ พร้อมใช้งานเลย นี่สตาร์ททีเดียวนะครับ นิ่มๆนะครับผม นิ่มๆนะครับ จบๆเลย นี่ครับ ซ้ายขวาไม่มีดังไม่หอนไม่ควันนะครับผม สวยจริงๆครับรถล็อตนี้ มาเลือกมาชมดูนะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาแป๊บเดียวนะครับผม ถ้าสวยๆอย่างนี้ ต้องรีบตัดสินใจนะครับ นี่ครับ ชมได้เลยครับ แทบไม่มีที่ตินะครับ ครับผม เครื่องดีๆจบๆเลยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไมล์สามหมื่นเก้านะครับ แต่เครื่องก็ตัวนี้ทำการฟิตให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ จะใหม่เหมือนออกศูนย์เลยนะครับผม เพราะว่าเครื่องทำการฟิตให้เรียบร้อยนะครับ ครับ เครื่องจะนิ่มมากครับ นี่ครับ ขับใกล้ๆขับไกลๆสบายเลยนะครับผม ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ใช้ไปอีกหลายปีนะครับ สภาพเนี่ยครับมือสองแต่ว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ สภาพใหม่มากๆครับ เป็นรถคัดเกรดนะครับผม ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวใช้ครบนะครับ ครับผมสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับ